น้าเล็กพาลุยถึงสวนหลังบ้านเฮียป๋องเลยฮะนะ นี่ สวัสดีครับเฮียป๋อง
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับ
น่า มาสวนหลังบ้านมาดูเฮียป๋องทำอะไรเนี่ย
ไอ้ใบ ดอกยี่หร่า
อ๋อยี่หร่า
เดี๋ยวจะเอาไปปลูกที่ไร่ไปโยนไว้ เดี๋ยวไม่งั้นมันขึ้นลูกมันขึ้นที่เนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราไว้เป็นลานปาร์ตี้เราเล็กๆไง
หลานเด็กเล็กเนี่ย
เนี่ยป๋องเอาอิฐมอนมา ประมาณ 2,000 กว่าก้อน
โอ้โหเนี่ย
ต่อ
สวยงามเลยฮะเนี่ยดูฮะเนี่ยดู เนี่ย
ใหม่ก็จะทำเป็นแบบแนวญี่ปุ่นเนี่ยจะปลูกผักสวนครัวไปด้วย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กพาเลาะชมสวนหลังบ้านเฮียป๋องนะสวนเล็กๆแต่มีอะไรที่มันหลากหลายให้เราดูกันนะ ถือว่าเป็นสวนเล็กๆที่แบบสวยงามแล้วก็พอเพียงนะ มีหลากหลายเลยมีทั้งผลไม้มีทั้งผักนะทั้งผักบ้านผักป่า สุดยอดเลยฮะ ใครจะเอาไป ปรับปรุงเรียนแบบทำแบบนี้ก็สามารถทำได้นะถือว่าสุดยอดเลย พาเลาะชมว่าเฮียป๋องปลูกอะไรไว้บ้างเนี่ยนะในสวนหลังบ้านเนี่ย
เอาเลยเอาเลยมีของกินเพียบ
นี่ อันนี้ต้นยี่หร่านะยี่หร่าก็โหนี่ก็ต้อง เดี๋ยวนี้หายากนะยี่หร่านี่ไม่ค่อยมีใครปลูก
นี่มันขึ้นของมันเองไม่ได้ปลูก เทวดามาปลูก
<laughs> มีเทวดาเลี้ยงอีกแล้ว
เทวดาเลี้ยงรดน้ำอะไรของมันเสร็จไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน
สไตล์น้าเล็กอีกแล้ว นี่ มะเขือก็มีฮะเนี่ย
มีเดี๋ยวจะตัดมะเขือไปแกงด้วยนะเล็กคอยดูนะ
เนี่ย เป็นมะเขือ
อะไรอ่ะพันทางอีสานนะครับ FC ที่ ไอ อุดรให้มา เนี่ย พันมันบอกไม่ถูกอ่ะแต่มันกินกรอบนะ
มะเขือ
ลูกเล็กๆไม่ใหญ่
นี่ฮะ
นี่ถือว่าลูกใหญ่แล้วนะมันแก่เริ่มแก่แล้ว กินอร่อยดีนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินมะเขือก็ได้กิน มาก็เก็บพอกิน
อืม
ลองชมเลยนะเล็กพาชมเลยมี
เดี๋ยวไปดูนี่โอ้โหนี่ต้นมะละกอก็ กำลังน่าจะ เริ่มมีลูกแล้วนะตอนนี้เริ่มออกดอกว่างั้นเถอะ ตะไคร้ก็มีพริกก็มีกระชายก็มีโอ้โห
เขือเทศ
ไม่ธรรมดานะมะเขือเทศเนี่ย กะเพราธรรมดาก็มีกะเพราแดงนะมะเขือเทศก็มีฮะเนี่ย ตำส้มตำเนี่ยลูกแบบนี้นะเนี่ยฮะ เนี่ยก็มีนี่ เขียวๆก็มี เนี่ยต้นกล้วยเนี่ยก็เป็น กล้วยน้ำว้ามีกล้วยหอมด้วยใช่ไหม ทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมเนี่ยนะฮะ เนี่ยใบชะพลูนะก็เป็น ผัก ถือว่าปลูกง่ายนะใส่ปลอกท่อเนี่ยก็โอ้โหงามเลย อันนี้ที่เหลืองๆเพราะว่า ตัดใบเขียวไปขายแล้วนะอันนี้คือแตกยอดมาใหม่เลยออกเหลืองๆ ดูฮะต้นนี้สวยงามมากเลยฮะ ผักไอ้ มันปูโอ้โหเนี่ยแต่ละใบ ดูฮะ สวยสดงดงามเลย เนี่ยฮะ นี่ผักติ้วผักติ้วหรือผักแต้วนะที่เฮียป๋องเอาไปยำไปอะไรเนี่ย กำลังแตกยอดเหมือนกัน เนี่ย สารพัดเลยเฮียป๋องปลูกเนี่ยนะ ทั้งพริก ผักชีลาวผักชีลาวต้นเนี่ยนะก็สามารถทำได้ เนี่ย ผักเม็กหรือผักเสม็ดกำลังแทงยอดโอ้โหนู่นฮะนะ สวยๆเลย นะฮะ ยอดผักเม็กหรือผักเสม็ดนะ หรือเสม็ดแดง นี่ มะนาวก็มีฮะมีลูกแล้วนะมะนาว เนี่ย มะนาวก็ลูกโตนะเนี่ยนะ เนี่ย ต้นยอก็มีลูกแล้วใบก็สวยงามฮะนะ ก็ตัดให้โปร่งบ้างเพราะบางทีมันสูงมากก็ต้องตัดฮะนะ เนี่ย นี่เห็นไหมฮะ ลูกสวยๆเลยขาวๆเลยนะ ต้องห่อฮะนะอยากจะกินฝรั่งต้องห่อถ้าไม่เฮียป๋องลอง ตัดดูฮะ วางลำบากเดี๋ยวล่วงมานี่มาถือให้แหม นี่
มัดลูกต่อไป
ลองตัดดูสักลูกสิว่าเป็นไงสวยงามไหมโอ้โห
ได้แล้ว
สีสวยนะ นะฮะ
ห่อไว้ไม่งั้นแมลงมัน
นี่ ลูกสวยๆนี่ฮะเนี่ยเหลืองสวยงามเลย
เนี่ยถ้าเกิดห่อไม่ทันมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ห่อไม่ทันก็เน่าเสีย
มาห่อตอนโต
ไม่ได้กินเน่าป่ะ
เน่า
เน่าก็โยนเป็นปุ๋ยไป
ก็เป็นปุ๋ยให้ต้นมัน
นี่แหละฮะ นี่แหละครับก็เป็นวิถีพอเพียงของเฮียป๋องฮะที่ปลูกไว้ในสวนหลังบ้าน ก็มีของกินที่หลากหลาย นะทั้งผักทั้ง ผลไม้นะมีกินได้นะ นี่ สุดยอดจริงๆฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ